สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครแอบส่องคุณบ่อยๆ และเค้าคิดยังไง ใครแอบส่องคุณบ่อยๆ ขอดูลัคนาราศีเขาเลยแล้วกันเนาะ Thursday Monday เอ่อ วันที่เกี่ยวข้องกับเขานะคะ ก็จะมีวันพฤหัส วันจันทร์ อ่ะ ราศี เอ่อ ราศีตุล ลัคนาหรือราศีตุล แล้วก็มีลัคนาหรือราศีกันนะคะ อ่ะ แล้วก็มีมีน มีวันศุกร์ แล้วก็มีลัคนาหรือราศีกุม อ่ะ อะไรอีก พิจิก อ่ะ ลัคนาหรือราศีของคนคนนี้นะคะ มี เอ่อ ตุล กัน มีน กุม แล้วก็พิจิก แล้วก็วันที่เกี่ยวข้องกับเขานะคะ ก็จะมีวัน เอ่อ วันพฤหัส วันจันทร์ แล้วก็วันศุกร์ โอเค ทีนี้ขอดูลักษณะของเขาคนนี้กันหน่อย เอ๊ะ โทษนะคะ <laughs> ไพ่หล่น อ่ะ ลักษณะของคนคนนี้เป็นยังไง คนที่ชอบมาแอบส่องคุณบ่อยๆเนี่ย The World Ten of Cups Nine of Swords Two of Swords The Moon Wheel of Fortune Six of Pentacles The Star โอเค อ่ะ ลักษณะของคนคนนี้นะคะ เอ่อ เป็นคนจิตใจดี หลักๆเลยอ่ะ เป็นคนใจดี เป็นคนค่อนข้างจะใจเย็น ใจดีใจเย็น แล้วก็ใจบุญ ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็เป็นสายเปย์ด้วย เป็นคนง่ายๆนะ เอาจริงๆแล้วค่อนข้างจะแบบง่ายๆ สบายๆ แล้วก็ไม่ค่อยโกรธ ไม่ค่อยโกรธใครแบบจริงจังอะค่ะ เป็นคนที่ดูดีด้วย เอิ่ม บุคลิกลักษณะของเขาอะ รูปลักษณ์ภายนอก ดูดี ดู ดูมีออร่า ดู คือไม่จำเป็นต้องต้องสวยหรือหล่ออะไรแบบนี้นะ แต่ว่าบุคลิกท่าทางลักษณะอะไรของเขาดูดี หรือบางคนอาจจะสวยหล่อด้วยก็ได้นะคะ ถามว่าเป็นชาวต่างชาติได้ไหมได้นะ เป็นคนไทยก็ได้นะคะ หรือเป็นชาวต่างชาติก็ก็มีส่วนเหมือนกันก็เป็นไปได้ และอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือเป็นที่นับหน้าถือตาหรือว่ามีคนรู้จักเขาเยอะ มีคนชื่นชอบชื่นชมเขาเยอะ อืม เป็นคน ที่ เอ่ออาจจะโด่งดังหรือว่ามีชื่อเสียงในในแวดวงสายการทำงานของเขาก็ได้นะคะ แต่ว่าคนคนนี้ค่อนข้างจะจิตใจอ่อนไหว เอ่อ เป็นคนที่ มีความอารมณ์แปรปรวน คือ อ่อนไหวง่าย อ่อนไหวง่าย แต่ไม่ค่อยจะโกรธใครแบบจริงจัง ไม่ใช่คนที่โกรธนานอะไม่ใช่แบบโกรธแบบเครียดแค้นจริงจังอะไรแบบนั้น แต่ถ้าจะเป็นแบบงอนๆอะไรแบบเนี้ยบ่อย อาจจะขี้งอนบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าแบบโกรธง่ายหายเร็ว เพราะว่าเป็นคน ลึกๆแล้วโดยธรรมชาติของเขาแล้วอ่ะเขาเป็นคนใจดี แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อยอะไรกับใครมากมาย ไม่ไม่ค่อยชอบมีเรื่อง ไม่ค่อยชอบทะเลาะ ไม่ค่อยชอบ เอ่อถกเถียงหรือมีปัญหาดราม่าอะไรแบบนี้นะคะ แต่เป็นคนที่เอ่อจิตใจอ่อนไหวสะเทือนใจง่าย คิดมาก คิดมาก ขี้กังวลอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอาจจะทำให้ ขี้งอน ขี้น้อยใจบ้าง อืม ไม่บ้างหรอก ค่อนข้างเยอะเลย <laughs> ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนแบบ เอาจริงๆ เขาเป็นคนที่ดูดีนะ แต่เขาเหมือนไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองมากเท่าที่ควร มากเท่าที่เขาควรจะเป็นอะเพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นมองเข้ามา คนอื่นมองมองมาที่เขาอะจะต้องรู้สึกว่า เอ้ย คนเนี้ยมี มี potential อะมีคุณสมบัติอะไรต่างๆ ดี เขาควรจะเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเอง หรือภาคภูมิใจในตัวเอง แต่เขากลับไม่เป็นแบบนั้น เขากลับไม่คิดว่าตัวเองดีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่คนอื่นๆมักจะมองว่า เออเขาเขาเป็นคน เขาเป็นคนที่แบบดูดีมากเลยนะ เขามีทรัพยากรอะไรที่เพียบพร้อมมากพอสมควรเลยนะคะ อืม ค่อนข้างเป็นคนโรแมนติกด้วยนะ เวลารักใครเนี่ยก็คือ โรแมนติกอะให้เต็มที่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ขี้หึงมากเหมือนกัน เป็นถ้าเป็นแฟนจะเป็นแฟนในเวอร์ชั่นที่เอาอกเอาใจเก่ง ขี้อ้อน เอ่อ แล้วก็ชอบให้แฟนเอาใจด้วย ชอบให้แฟนแบบคลอเคลียหรือว่า ชอบความรักแบบสไตล์แบบโรแมนติกอะค่ะ อืม แล้วก็จะเป็นคนที่คิดมาก ขี้กังวล โดยเฉพาะเรื่องของความรักเนี่ย ยิ่งแบบ อ่อนไหวง่ายอ่ะ เออ แล้วก็จะขี้หึงด้วย อืม เนี่ยถึงบอกว่าตัวเองอ่ะ ดูดีขนาดนี้ มีดีขนาดนี้ แต่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอ่ะ ถึงกลายเป็นคนขี้หึง ขี้งอน แล้วก็เป็นคนคิดมาก <laughs> โอเค แล้วทีนี้ ไหน คนคนนี้ ขอดูซิไพ่จะบอกถึงความสัมพันธ์ของคุณกับเขาว่ายังไง เขาเป็นอะไรกับคุณคะ ทำไมชอบมา อุ๊ย Two of Cups เป็นแฟนเหรอ เอ๊ะ Seven of Swords Four of Wands อ่ะ มันมีความชอบ มันมีความรักความชอบ มีเรื่องของในเชิงชู้สาว แสดงว่า ตัดประเด็นเป็นเพื่อนร่วมงานที่แบบว่า ไม่ถูกกันแล้วมาแอบส่องว่าแบบเอ้ยชีวิตของคนนั้นเป็นยังไง คนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เพื่อนร่วมงานที่คุณคอมเมนต์ <laughs> แต่เป็นคนที่มันมีความรักใคร่ชอบพอกันระหว่างคุณกับเขา อาจจะเป็นเขาแอบชอบคุณหรือคุณแอบชอบเขา หรือต่างคนต่างแอบมองกันอยู่ แอบชอบกันอยู่ เพราะว่าเจ็ดดาบออกมา มันเป็นอะไรที่ไม่เปิดเผย มันเป็นอะไรแบบลับลมคมในนะคะ แต่เนี่ยเรามองว่าชอบจริงๆอ่ะ ชอบ ชอบมากด้วย อืม เอ่อ มันเป็นไปได้สองกรณีว่า คุณกับเขาแอบชอบกันอยู่ หมายถึงว่า แอบชอบกันยังไม่ได้บอกกันตรงๆอะค่ะว่ามีใจให้กันนะหรือชอบนะอะไรอย่างเงี้ย กับอีกกรณีหนึ่งก็คือคุณสองคน อาจจะแอบคบกันอยู่แต่ยังไม่ได้บอกให้คนอื่นๆรู้ คือคุณสองคนน่ะรู้กัน แต่คนอื่นๆน่ะไม่รู้ว่าคุณสองคนคบกันยังเป็นรักในความลับยังเป็นอะไรที่ปิดบังอยู่ เออ คบกันเงียบๆแบบนี้ นะคะ อ่ะแล้วทีนี้ พอส่องคุณแล้วเนี่ย เขาคิดยังไงเอ่ย ส่องแล้วเขาคิดยังไงเอ่ย อ่า ยิ่งส่องคุณเขาก็ยิ่ง คิดเรื่องของการที่จะมีคอมมิตเมนต์ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงสถานะ แต่เปลี่ยนไปเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เนี่ย เปลี่ยนไปเป็นการคบหากันแบบจริงจังอะ หนึ่งเหรียญออกมา คือคิดในเรื่องของการจริงจัง เปิดเผย ชัดเจน คิดว่าควรจะพูดสักทีไหม คิดว่าควรจะคุยกันให้มันรู้เรื่องไปเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แบบเอาแบบตรงๆ เอาแบบจริงจัง คือถ้าเขาแอบชอบคุณอยู่ ก็คือคิดว่าจะ เปิดเผยความรู้สึก อยากจะบอกความรู้สึกในในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเออแอบชอบนะ เราลองคุยกันไหม ลองคบกันไหมอะไรอย่างเงี้ย คือไม่อยากแอบอีกแล้ว ไม่อยากซ่อนอีกแล้ว คืออยากเปลี่ยนละ ไม่อยากเก็บเอาไว้อีก กับ ถ้าเป็นกรณีที่คุณสองคนคบกันแบบแอบแอบซ่อนๆลับๆ เขาก็คิดว่าเออถึงเวลาที่เราจะเปิดเผย เปิดเผยตัวตนดีไหม <laughs> เปิดเผยให้โลกรับรู้ว่าเราเป็นอะไรกัน ให้ทุกคนแบบรู้ว่าเราคบกันอยู่นะ จะได้ไม่ต้องแบบไปไหนก็หลบๆซ่อนๆ หรือแบบ เออเวลาจะตอบคำถามใครเผื่อแบบมีใครสงสัยอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบอึดอัดอึกอัก อืม ตอบไม่ถูกสักที งั้นเรามาเปิดเผยเปิดตัวกันเลยดีไหม เขาคิดเรื่องนี้นะคะ คือส่องแล้วก็รู้สึกว่า อืม มันเหมือนกับสมมุตินะ ถ้าไปส่อง ไอ จี คุณอย่างเงี้ย เขาก็เห็นว่าแบบเออใน ไอ จี คุณมันมีแต่รูปของของคุณน่ะ มันไม่ได้มีรูปคุณกับเขา มันไม่มีกิจกรรมที่ทำร่วมกันที่จะ ส่อไปถึงว่าคุณกับเขา เอ่อ คบหากันอยู่อะไรอย่างเงี้ย คนอื่นมาดูเขาก็จะคิดว่าคุณยังโสดอยู่นะ ก็อาจจะมีคนมาจีบคุณได้นะ อะไรอย่างนี้ เป็นต้นนะคะ อืม เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่า อ่ะ สักทีไหมอ่ะ พูดความจริงในใจออกไป ขอพัฒนาความสัมพันธ์ไปเลยดีไหม อะไรอย่างนี้ เป็นต้นนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ จบการอ่านไพ่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ